แน่นอนครับ นี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิวรถกระบะ Nissan Navara PRO-4X สองพันยี่สิบห้า ภาษาไทยแบบไม่มีหัวข้อย่อยตามที่คุณขอ ความยาวประมาณ แปดร้อย คำ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา Channel Name ประเทศไทยวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับกระบะสายลุยรุ่นล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในปีนี้ นั่นก็คือ Nissan Navara PRO-4X สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยกระดับความแกร่งและความหรูหราให้เหนือชั้นยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ดูดุดันและทรงพลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำเงาพร้อมโลโก้นิสสันแบบใหม่ที่โดดเด่นสะดุดตาชุดไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Quad Eye พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์เฉียบคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนเสริมด้วยกันชนหน้าทรงสปอร์ตล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่หุ้มด้วยยางออลเทอเรนพร้อมบันไดข้างสีดำกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และ roll bar สีดำด้านที่ช่วยเพิ่มความดิบเถื่อนในแบบออฟโรดแท้แท้มีให้เลือกหลายสีแต่สีที่ได้รับความนิยมสูงคือสี Steel Grey ที่ให้ความรู้สึกดุดันและแข็งแรงอย่างแท้จริง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับบรรยากาศที่ผสมผสานความหรูหราและความสปอร์ต เบาะนั่งหุ้มหนังสีดำเดินตะเข็บด้วยด้ายสีส้มที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบทำความร้อนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต หุ้มหนังอย่างดีหน้าจอแสดงผลกลางระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงจากลำโพงคุณภาพดีที่ให้เสียงชัดเจนรอบคัน มีช่อง ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงระบบปรับอากาศแบบแยกอุณหภูมิซ้ายขวาที่ช่วยให้ทุกคนในห้องโดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางนั่งสบาย พร้อมช่องเก็บของซ่อนอยู่ด้านใต้ และพนักพิงที่สามารถพับแยกได้เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ด้านสมรรถนะ Nissan Navara PRO-4X สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด สองจุดสาม ลิตรให้กำลังสูงสุด ร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้งแบบ สองเอช สี่เอช และ สี่แอล โอ ทำให้สามารถลุยได้ทั้งทางเรียบและทางวิบาก ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้นแม้ในสภาพถนนที่ขรุขระ พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายแบบไฟฟ้า Electronic Rear Differential Lock ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลุยทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ในด้านความปลอดภัยก็ถือว่าจัดเต็มมาก Nissan Navara PRO-4X สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติพร้อมเบรกฉุกเฉิน Forward Collision Warning with Emergency Braking ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Warning ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Warning กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหว Moving Object Detection ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ถุงลมนิรภัยรอบคัน เจ็ด จุด และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจมากยิ่งขึ้นในทุกเส้นทาง จุดเด่นที่ทำให้ Navara PRO-4X โดดเด่นจากคู่แข่งในตลาดคือการผสมผสานระหว่างความเป็นรถกระบะออฟโรดที่แข็งแกร่งกับฟีเจอร์ความสะดวกสบายแบบรถยนต์นั่งระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่ดูดุดันสไตล์สปอร์ต ระบบช่วงล่างที่นุ่มนวลเบาะโดยสารที่นั่งสบายและเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคัน รวมถึงความสามารถในการลุยทางสมบุกสมบันได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งยังเหมาะกับผู้ใช้งานในเมืองที่ต้องการรถกระบะที่ขับดี ขับสนุกแต่ยังสามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์ทั้งงานและการพักผ่อน สำหรับราคาจำหน่าย Nissan Navara PRO-4X สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และความสามารถที่รถคันนี้มอบให้ เหมาะกับคนที่กำลังมองหากระบะพันธุ์แกร่งสไตล์พรีเมียมที่ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและสายลุยสุดสัปดาห์ โดยสรุปแล้ว Nissan Navara PRO-4X สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของคนที่รักการขับขี่แบบลุยๆ แต่ก็ไม่ยอมทิ้งความสะดวกสบายและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นห้องโดยสารที่หรูหราเครื่องยนต์ที่แรงและประหยัดระบบขับเคลื่อนที่มั่นใจและความปลอดภัยรอบด้านทำให้ Navara PRO-4X ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นคู่หูที่พร้อมจะลุยไปกับคุณในทุกเส้นทาง ใครที่กำลังมองหารถกระบะระดับพรีเมียม คันนี้คือตัวเลือกที่ห้ามพลาดเด็ดขาด ถ้าคุณต้องการชื่อคลิป คำอธิบาย YouTube หรือแท็ก แท็ก ด้วยแจ้งได้เลยครับยินดีช่วยต่อทันที